ครับสวัสดีท่านผู้บริหารนะครับ และคณะครูนะครับ โรงเรียนสันติศึกษานะครับ วันนี้ผมขออนุญาต นำเสนอมุมมองเกี่ยวกับรายงานการวิจัยในชั้นเรียนที่ครูได้ทำในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ขอสืบเท้าความไปหน่อยหนึ่งว่าเมื่อประมาณต้นปี หกสาม เนี่ย ผมก็มีโอกาสได้ไปให้ความรู้นะครับ ในเรื่องของการทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับ แล้วประมาณปลายปลายเทอมหนึ่งนะครับ ปลายเทอมหนึ่ง ก็มีโอกาสได้ไปวิพากษ์นะครับ โครงร่างการวิจัยว่าครูจะทำยังไง แล้วก็ผมก็เติมเต็มว่าเออมีสิ่งไหนบ้างที่ควรทำนะครับ แล้วก็ในเทอมสองแล้วเราก็มีการติดตามบ้างเป็นระยะระยะนะครับ พอช่วงปิดเทอมทำคะแนนเสร็จทำเกรดเสร็จแล้วเนี่ย ครูทุกท่านก็ได้ทำวิจัยในชั้นเรียนมาให้ผมนะครับ เพื่อให้ผมลองช่วยตรวจสอบหน่อย แลกเปลี่ยนหน่อยว่าสิ่งที่ครูทำเนี่ยถูกต้องไหมหรือว่าอะไรต่างๆอย่างไร ซึ่งผมก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่าวิจัยชั้นเรียนเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดครับ เพราะ concept ที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องของเห็นเด็กมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้าน K ด้าน A หรือด้าน P แล้วเราก็หยิบตรงนั้นมาหานวัตกรรมง่ายๆ ลองใช้ดูสักหนึ่งเดือนสองเดือนสุดท้ายเราก็มาดูว่านักเรียนน่ะได้รับการพัฒนาไหมทั้งด้าน K ก็ได้ A ก็ได้หรือ P ก็ได้นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดครับครูครับ concept คือพัฒนานักเรียน แต่สิ่งที่ผมจะมานำเสนอผ่านคลิปวิดีโอครั้งนี้ก็คือ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ครูจะสามารถต่อยอดจากงานวิจัยของของของตัวเองในในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ต่อยอดในประเด็นไหนได้บ้างนะครับ วันนี้เราลองมามาฟังไอเดียของผมกันนะครับเนาะซึ่งผมก็จะขอไล่ทีละคนทีละคนอย่างเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ขออนุญาตไปที่คนแรกเลยนะครับครับครูพรครูพิมลรัตน์วันลานะครับทำเกี่ยวกับปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารโดยใช้นิทานของเด็กอนุบาลสาม ถ้าที่ผมอ่านดูเนี่ยคือน้องเขาไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่ หรือกินก็กินไม่หมดนะครับ ครูเขาก็เลยหานะว่าเห็นปัญหาแล้วว่าเออเด็กเขาไม่ค่อยกินข้าวมีกันอยู่สี่คนนะครับเขาก็เลยหานวัตกรรมง่ายๆ คือเรื่องของนิทาน ก็เอานิทานมาเล่าให้เด็กฟังให้เด็กเห็นว่าประโยชน์ของการรับประทานอาหารเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วครูก็ก็เช็คนะครับ มีแบบติดตามมี rating scale ชัดเจนเลยนะครับเนาะสุดท้ายน้องทั้งสี่คนก็ก็รับประทานอาหารได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีการพัฒนาขึ้นนะครับ ผมก็เลยให้ข้อไอเดียครูพิมลรัตน์ต่อไปว่าเนี่ย ในปีการศึกษาหน้านะครับครูครับ ลองเปลี่ยนจากการเล่านิทานเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เป็นนวัตกรรมอย่างอื่นดูซิอาจจะ เป็นเรื่องของบทเพลงไหมหรือเป็นเรื่องของการเสริมแรงด้วยวิธีอื่นนะครับแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบดูว่า หากเราใช้วิธีอื่นเนี่ยกับใช้การเล่านิทานเนี่ยได้ผลเหมือนหรือแตกต่างกัน นะครับเผื่อครูจะได้ข้อค้นพบว่าเด็กอนุบาลสามที่ครูรับผิดชอบเนี่ย เออเขาอาจจะไม่ชอบในเรื่องของ สิ่งเร้าอย่างอื่นแต่ชอบของเรื่องของการเล่านิทานก็เป็นได้ก็จะเป็นข้อค้นพบ งานวิจัยของเราในปีการศึกษาหน้าก็คือเปรียบเทียบกันระหว่างหกสามกับหกสี่ นะครับครูครับอันนี้ฝากไอเดียครูพิมลรัตน์นะครับ ครูท่านต่อมานะครับครู นูริยะนะครับครูนูริยะอันนี้พัฒนาทักษะการพูดของเด็กปฐมวัยโดยใช้นิทานเหมือนกันนะครับโดยใช้นิทานเหมือนกัน ถ้าที่ผมอ่านดูเนี่ยคือ น้องเขา พูดมีทักษะการพูดที่ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่นะครับพูดถูกบ้างพูดผิดบ้างอะไรประมาณนี้มีกันอยู่ประมาณ สามสี่ ท่าน สามสี่ คนนะครับเนาะครูเขาก็เลยเลือกนิทานมาเพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนได้ออกมาพูดออกมาเล่านะครับตรงนี้ ทำไปประมาณอยู่สิบสามสัปดาห์ก็ประมาณสามเดือนนะครูเนาะค่อยๆติดตามค่อยๆพัฒนาไป ชอบตรงที่ว่ามันมีรูบิกที่ง่ายๆแต่ชัดเจนว่า ว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้างนะครับว่าพอออกมาแล้วเนี่ย เขาแนะนำตัวเองได้ไหมเล่าเรื่องที่พบเจอจนจบไหมเล่านิทานประกอบท่าทางได้ไหมก็เป็นรูบิกแบบง่ายๆสไตล์ของเด็กๆปฐมวัยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมีไอเดียเสนอต่อในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือในระหว่างที่ที่น้องเขามาเล่านิทานให้ฟังเนี่ยครูลอง อัดคลิปสั้นๆดู แล้วก็เวลาว่างๆเนี่ยลองเอาคลิปเนี่ยมาเปิดให้น้องๆเขาเห็นว่า เขามีจุดที่ควรพัฒนาอย่างไรหรือมีจุดที่พัฒนาแล้วเนี่ยยังไงบ้างซึ่งการพูดเนี่ยผมเชื่อว่า ครูครูอนุบาลเนี่ยมีจิตวิทยาในการพูดกับเด็กๆอนุบาลนะครับเนาะ น้องเขาก็จะได้เห็นว่าเออสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเอ้ยตรงนี้มันผิดนะตรงนี้มันถูกนะตรงนี้มันดีแล้วเพื่อพัฒนาขึ้นนะครับเพราะนั้นหลักการก็จะคล้ายๆอันเนี้ยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากการเล่านิทานเฉยๆเป็นเล่านิทานและครูก็อัดคลิปด้วยก็จะเป็นนวัตกรรมอันใหม่คือมีคลิปมาประกอบด้วยนะครับอันนี้ฝากไอเดียครู นูริยะนะครับตรงนี้ ต่อมานะครูวิลาวันนะครับครูวิลาวันชุ่มใจนะครับคือพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่โดยใช้กิจกรรมกลางแจ้งอันนี้น้องเตรียมอนุบาลนะครับเด็กมากนะครับเนาะ ผมก็เปิดดูนะครับเนาะคือครูเขาก็จะมีกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อพัฒนากล้าม เนื้อมัดใหญ่นะครับอย่างเช่นการเตะบอล การโยนบอลใส่ตะกร้ารูบิกง่ายๆนะครับครูครับ ผมชอบมากคือได้กับไม่ได้ เช่นโยนบอลใส่ตะกร้า เด็กเด็กคนเนี้ยทำได้ไหมถ้าได้ก็ติ๊กได้ถ้าไม่ได้คือไม่ได้แล้วเราก็เอาความถี่ร้อยละมาใส่นะครับแล้วก็ดูซิว่าทำไปประมาณ เจ็ดแปด สัปดาห์เนี่ยน้องเขามีพัฒนาการ ในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างไรซึ่งตรงนี้ผมชอบมากนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้สถิติอะไรที่สูงความถี่ร้อยละเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายๆแล้วนะครับสำหรับน้องๆของระดับชั้นประถมวัยนะครับผมก็เลยฝากไอเดียครูวิลาวันนิดนึงว่า ในปีการศึกษาเนี้ยครูได้เจ็ดกิจกรรมและในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ให้กับน้องๆเตรียมอนุบาล ในปีการศึกษาหน้าลองคิดค้นกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาใหม่ ครูอาจจะได้ประมาณ หก เจ็ด แปด เก้า กิจกรรมกันแล้วแต่ พอสิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยครูจะได้กิจกรรมในเทอมหกสามในปีหกสามเนี่ยเจ็ดกิจกรรมและที่คิดใหม่ในปีการศึกษาหกสี่อีกสัก ห้าหก กิจกรรมรวมกันเป็นสิบกว่ากิจกรรมทำเป็นคู่มือครับครูครับ ทำเป็นคู่มือเลยว่าคู่มือการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่โดยใช้กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมกลางแจ้งก็ประกอบด้วยสิบกิจกรรมเพราะตรงนี้มันผ่านการ ทดลองใช้แล้วผ่านกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนเรียบร้อยแล้วครูจะได้มีเล่มคู่มืออีกเล่มหนึ่งเป็น ผลงานของโรงเรียนสันติศึกษาในโอกาสต่อไปนะครับอันนี้ผมฝากไอเดียไว้กับครูวิลาวันต่อนะครับ ท่านต่อมานะครับครูดวงอมรนะครับอันนี้ชอบมากนะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานผักของเด็กชั้นอนุบาลสองโดยการปลูกถั่วเขียวครับครู ปัญหาคือน้องอนุบาลสองหนึ่งคนไม่ค่อยกินผัก ครูก็เลยคิดนวัตกรรมง่ายๆคือให้น้องเขาปลูกถั่วเขียว แล้วก็สังเกตการเจริญเติบโตด้วยว่าเป็นยังไง เชื่อไหมครับว่าน้องเขา มีผลการกินผักที่ดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป สิบสอง สัปดาห์ ใช้กิจกรรมนะครับครูครับอันนี้คือเสน่ห์ของวิจัยในชั้นเรียนไม่ต้องใช้นวัตกรรมเยอะแยะและก็ไม่ต้องใช้สถิติขั้นสูงนะครับผมอยากให้ครูดูเห็นเนาะไม่ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่า ง่ายๆครับสัปดาห์หนึ่งถึงสิบสองสัปดาห์ แล้วก็เช็คง่ายๆว่าในสัปดาห์นั้นน่ะ น้องเขากินผัก กี่วัน คือคะแนนเต็มห้าคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ไม่กินผักกี่วัน แรกๆก็คือไม่ยอมกินผักเลยแต่พอนานๆมากินผักดีขึ้นดีขึ้นสุดท้ายกินผักทุกวันเลยซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าน้องก็เห็นการเจริญเติบโตของ ต้นถั่วเขียวนะครับก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเออผักมันก็มีประโยชน์กับร่างกายนะชอบมากนะครับของครูดวงกมลเนาะ ผมก็เลยฝากไอเดียของครูต่อไปว่า เมื่อสอนให้นักเรียนได้ปลูกผักแล้วเนี่ยอาจจะ พัฒนาในเรื่องของการจดบันทึก การวาดภาพ การลงลายมือสือ สีนะครับ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่จาก การสังเกตการเจริญเติบโตของผัก ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้มาเต็มๆ ทักษะการสังเกต การพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ที่มือเรา เพราะเด็กน้องเขาต้องได้วาดรูปแล้วก็ระบายสี อันนี้ฝากไอเดียต่อในปีการศึกษา หกสี่ นะครับ อันนี้ชอบมากนะครับเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าการปลูกผักปลูกถั่วเขียวก็สามารถจะปรับพฤติกรรมเด็กให้ชอบกินผักได้นะครับ ท่านต่อมานะครับครูปียนุชนะครับเนาะ ใช้เกมการศึกษาเพื่อพัฒนาพฤติกรรมทางสังคมของเด็กปฐมวัย มีทั้งนิทานเนาะคุณเนาะมีทั้งการปลูกถั่วเขียว แล้วก็มีทั้งเกมการศึกษาว่าพัฒนาพฤติกรรมทางสังคม เช่นกันครับเล่มนี้ก็ง่ายๆครับชอบนะครับ มีรูบิกที่ชัดเจน สถิติไม่ต้องอะไรสูงเลย คือทำได้กับทำไม่ได้ แล้วก็เอาความถี่ร้อยละมามาพัฒนานะครับ แล้วก็มีกราฟให้เห็น ความพัฒนาต่างๆนะครับเนาะตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ไอเดียผมก็เลยเสนอต่อไปว่าในปีการศึกษา สองห้าหกสี่นะ ถ้าเราลองเปลี่ยนจากเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมอย่างอื่นที่นักเรียนได้ลงจริงๆได้ลงมือทำจริงๆอาจจะเป็นกิจกรรมสำรวจ สิ่งมีชีวิตในโรงเรียนสำรวจสิ่งของที่ทำจากเหล็กกับทำจากไม้ในโรงเรียนแล้วลองดูซิว่ากิจกรรมตรงนี้ มันจะสามารถพัฒนาพฤติกรรมทางสังคมของนักเรียนได้ไหมปีนี้เราใช้เกมพบว่าเออพฤติกรรมทางสังคมของน้องๆที่ที่มีปัญหาเนี่ยดีขึ้น ถ้าปีหน้าล่ะ เราใช้อย่างอื่นแทน ออกไปนอกห้องเรียนแล้วผลของการพัฒนาพฤติกรรมทางสังคมเนี่ยยังจะดีอยู่ไหมเราจะเห็นแล้วว่าอ๋อเด็กที่เรารับผิดชอบสองปีเนี่ย ชอบไม่เหมือนกันหรือว่าชอบเหมือนกันอันนี้ก็ฝากไอเดียครูนะครับเปลี่ยนจากเกมเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง นะครับตรงนี้ เนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนครับครูผมนี่เหงื่อไหลไหลย้อยแล้วก็ช่วงนี้ก็ มีเสียงรอบๆบ้านเขาเขา ปรับปรุง บ้านครับก็อาจจะมีเสียงอะไรแทรกมาบ้างต้องขออภัยนะครับเนาะเพราะว่าการอัดก็คือแบบบ้านๆเลยเปิดแอร์แล้วก็ ใช้มือถือเรานะครับอัดเลยนะครับ ท่านต่อมานะครับครูชนทิชาเนาะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่กล้าแสดงออกของนักเรียนอนุบาลสาม ก็คือให้เล่านิทานออกมาพูดเล่าเรื่องตามจินตนาการเล่านิทานที่ตัวเองเลือกนะครับเนาะตรงนี้ มีรูบิกที่ชัดเจน คือถ้าที่สังเกตของครูอนุบาลคือรอบนี้ จะมีรูบิกที่ชัดเจนเลยว่าทำได้ทำไม่ได้หรือว่าเป็นแบบหนึ่ง สอง สาม หนึ่งเป็นยังไงสองเป็นยังไงสามยังไงซึ่งตรงเนี้ย ขอขอชื่นชมสายชั้นอนุบาลเลยว่า แสดงว่าเข้าใจ concept ของของการประเมินในชั้นเรียนว่าทักษะการสังเกตเนี่ยมันต้องคู่กับรูบิกง่ายๆสำหรับอนุบาลอาจจะเป็นทำได้กับทำไม่ได้หรือเป็นแบบหนึ่ง สอง สามก็ได้นะครับ ของครูชนทิชานะครับผมก็ก็ให้ไอเดียต่อไปว่าในปีการศึกษาหกสี่เนี่ย เมื่อนักเรียนออกมา มาพูดหรือผู้นำเสนอหน้าชั้นเรียนลองอัดคลิปมันจะเหมือนของครู ท่านตะเกียครับครูนุริยะนะครับ อัดคลิปเสร็จแล้วก็เวลาว่างๆก็เปิดคลิปนี้ให้น้องเขาดูว่าเออนักเรียนนักเรียนมีข้อตรงไหนควรพัฒนาไหมพูดดังไปไหมอะไรต่างๆซึ่งผมเชื่อว่า จิตวิทยาของครูอนุบาลเนี่ยสามารถพูดให้เด็กได้เห็นว่าเขามีจุดไหนที่ดีแล้วเขามีจุดไหนที่ควรพัฒนานะครับฝากไอเดียครูนะตรงนี้เปลี่ยนจากการเล่านิทานอะไรต่างๆเพิ่มเติมโดยการอัดคลิปเพื่อให้เด็กเขาเห็น ตัวเองชัดๆเลยว่าเขามีตรงไหนต้อง ปรับปรุงบ้างหรือว่ามีอะไรที่มันดีอยู่แล้วบ้างนะครับอันนี้ฝากนะครับครูชนทิชา ท่านต่อมานะครับครู อามิบะ บินอับดุลเลาะห์นะครับ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับโดยการปั้นดินน้ำมันสำหรับเด็กชายกอไก่ ชั้นเตรียมอนุบาลอันนี้ก็คือ คนเดียว นะครับเป็นวิจัยชั้นเรียนที่ทำกับคนเดียวผมย้ำเสมอว่าวิจัยชั้นเรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำกับเด็กนักเรียนทั้งห้อง หนึ่งคนก็ได้นะครับก็เป็น case study ไปซึ่งตรงนี้น้องเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กจับอะไรไม่ค่อยถนัดครูก็เลยใช้นวัตกรรมง่ายๆครับครูครับคือปั้นดินน้ำมัน คุณสังเกตเนาะไม่ว่าจะเป็นเกมนิทานปลูกผัก ปั้นดินน้ำมันเป็นนวัตกรรมที่ ง่ายๆไม่ต้องเสีย ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับเพียงแต่ใส่ไอเดียเข้าไปนิดนึงนะครับเนาะตรงนี้ ซึ่งผมก็ให้ไอเดียต่อไปว่า ในอนาคตนะครับถ้า ปั้นดินน้ำมันเนี่ยอยากให้ครูลองลองเปลี่ยนรูปทรงรูปทรง นะครับเพราะว่าถ้าดูในรูบิกที่ครูทำเนี่ยครูบอกว่าให้น้องเขาปั้นรูปทรงกับรูปสัตว์ แต่ในอนาคตลองเปลี่ยน จากรูปทรงที่มัน เด็กเห็นบ่อยๆในชั้นเรียน สี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยม เป็นการเชื่อมโยงเป็นการสอนเด็กด้วยว่ารูปทรงในชีวิตประจำวันมันมีอย่างนี้นะแล้วเอารูปทรงตรงนั้นมาปั้นให้นักเรียนเห็น หรือฝึกให้นักเรียนได้ปั้นตามรูปทรงดังกล่าวหรือสัตว์สัตว์ แต่ขอเป็นสัตว์ที่นักเรียนรู้จักคุ้นเคยแล้วก็พบเห็นได้เพื่อเป็นการเชื่อมโยงว่า เมื่อปั้นตรงนี้ครูอาจจะสอนในเรื่องของสิ่งมีชีวิตเสริมเข้าไปด้วยน้องก็จะได้พัฒนาทั้งความรู้แล้วก็ พัฒนาเรื่องของกล้ามมือมัดเล็กด้วยนะครับอันนี้ฝากไอเดียครูอภิบะหน่อยนึงนะครับตรงนี้เนาะ อีกท่านนะครับครูเมธินีเสมอเชื้อนะครับกล้ามเนื้อมือในการทำงานของนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งโดยใช้กิจกรรมฝึกทักษะอันนี้เป็นของอนุบาลหมดเลยนะครับ ผมก็บอกไว้ว่า ผมก็ไปลองไปดูใบงานก่อนเนาะก็คือครูก็ ให้เด็กเขียนอะไรบ้างเช่น เขียนตัวเลขอาราบิกเขียนตัวอักษรนะครับเนาะ ลากเส้นต่อจุดระบายสีภาพอะไรต่างๆตรงนี้ ขยำกระดาษแล้วก็ปั้นดินน้ำมัน ผมเลยเสนอต่อไปว่าในปีการศึกษาหน้าเนี่ยอย่างเช่นเนาะในปีการศึกษาหน้าเนี่ยอยากให้นักอยากให้ครูได้กำหนดโจทย์ที่นักเรียนเห็นในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างเช่นนะครับ เช่นผมบอกเลยว่า กิจกรรมที่สัปดาห์ที่ห้าถึงที่แปดเนี่ยสัปดาห์ที่ห้าเนี่ยของครูจะเป็นเรื่องของการ เขียนภาพตามรอยปะ ลากเส้นต่อจุดการระบายสี เอาภาพที่นักเรียนเห็นมาเป็นโจทย์อย่างเช่นการระบายสีภาพเนี่ยก็เอาภาพที่น้องเขาเห็นเลยอาจจะเป็นรูปของ ต้นไม้ในโรงเรียนสันติศึกษา การลากเส้นต่อจุด ก็อาจจะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนสันติศึกษา เชื่อมโยงว่า นักเรียนต่อจุดได้ หนึ่งถึงสิบ และในขณะเดียวกันเขาจะได้เห็นว่า เป็นภาพที่เห็นในชีวิตประจำวันเราก็อาจจะสอนในเรื่องของสุขอนามัยเวลาไปรับประทานอาหาร หรือถ้าครูใช้ สนามบอลลากเส้นต่อจุดนะครูก็อาจจะสอนในเรื่องของรูปทรงง่ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับถ้าเป็น เขียนตามรอยปะรูปภาพก็อาจอาจเป็นรูปภาพในห้องเรียนเด็กเขาจะรู้อ๋อสิ่งที่เขาเห็นกับสิ่งที่ครูฝึกเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับตรงนี้ ก็ก็ฝากครูอนุบาล ทั้งทั้งสายชั้นเลยนะครับทั้งสายชั้นเลยตรงนี้ นะครับเนาะซึ่งครูอาจจะจับกลุ่มกันในเรื่องเดียวกันเช่น พัฒนาทักษะการพูดเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องทำวิจัย ต่างคนต่างทำคนละเล่ม ในปีการศึกษาหน้าครูอาจจะเห็นปัญหาเดียวกัน ปัญหาเดียวกัน แต่เราลองมาจับมือด้วยกัน จับมือกันแก้ จับมือกันทำ เพราะฉะนั้นงานวิจัยอาจจะทำตั้งสามคนก็ได้ จัดทำโดยครูกอไก่ ครูขอไข่ ครูคอควายก็เป็นได้นะครับ พัฒนา พัฒนาจุดเดียว แต่อาจจะใช้นวัตกรรมหลายอย่าง พัฒนาจุดเดียวใช้นวัตกรรมหลายอย่าง ครูจะได้เห็นว่าเด็กที่ได้รับการพัฒนาเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ฝากไอเดียนะครับ ครูจะได้ไม่ไม่เหนื่อยนะครับ เราจะได้ร่วมมือกันทำตรงนี้ พอมาอีกท่านนะครับ ครูสุวิตรีนะครับทำในเรื่องของการใช้ห้องสมุดเคลื่อนที่ของนักเรียนโรงเรียนสันติศึกษา อันนี้ก็เป็นงานวิจัยประเภทสำรวจว่านักเรียน happy ไหมเวลามาใช้ห้องสมุดของโรงเรียนเนี่ย ถ้า happy เพราะอะไร ถ้าไม่ happy เพราะอะไร ซึ่งตรงนี้ผมอยากให้โรงเรียนโรงเรียนอื่น หรือกลุ่มงานอื่น เกี่ยวกับการใช้ห้องดนตรี การใช้ห้องพละ การใช้ห้องศิลปะเนี่ย ได้ลองทำงานวิจัยในลักษณะนี้ดูนะครับ ว่าว่าเขามีความพึงพอใจไหมในการมาใช้ห้องเรียนของเรา ซึ่งตรงนี้ผมต่อฝากครูต่อยอดนะครับ ในในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้นะครับ ก็คือในในตารางที่สามเนี่ย ครูเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่า ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับผมเนี่ยในแต่ละประเด็นน่ะมีนักเรียนที่มากตอบมากที่สุดกี่คน มากปานกลางน้อยน้อยที่สุดเนี่ยกี่คนต่างๆ ผมก็เลยแชร์เดียวต่อไปว่า ประเด็นที่นักเรียนตอบตั้งแต่ปานกลางลงไปเนี่ยปานกลางกับน้อยเนี่ย มันมีประเด็นไหนบ้าง แล้วประเด็นพวกเนี้ยครูจะมีนวัตกรรมมาใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้าง คือตอนนี้ครูให้เด็กตอบอยู่ห้าระดับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ผมก็เลยแชร์เดียวว่า ข้อรายการที่เด็กตอบ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย ลองดูซิว่าแสดงมันเด็กเขาเขาไม่ค่อย happy เราในฐานะบรรณารักษ์เนี่ย เราลองไปดูซิว่าสิ่งที่เขาข้อที่เขาไม่ happy เนี่ย เราจะใช้นวัตกรรมใดในการแก้ปัญหา มันก็จะกลายเป็นวิจัยในชั้นเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปนะครับ อันนี้ชอบนะครับ แล้วก็ฝากไอเดียให้กับครูเรียนอื่นด้วยว่าห้องพละห้องดนตรีห้องสุขะเนี่ยสามารถทำวิจัยในระยะเริ่มแรกแบบนี้ก็ได้นะครับ ท่านต่อมานะครับ ครูวิทิตนะครับทำเกี่ยวกับระบบการเมืองการปกครองในปัจจุบันของเด็กมสามนะครับ ซึ่งผมก็เสนอไอเดียต่อเลยว่า คืออ่านแล้วโอเคครับ เพราะว่ามีโอกาสได้คุยแลกเปลี่ยนกับครูวิทิตนอกรอบมาครั้งหนึ่งแล้ว ผมก็เลยเสนอต่อไปว่า ในปีการศึกษาหกสี่เนี่ย ถ้าถ้าลองเอาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมาเชื่อมโยงกับระบบการเมืองการปกครองเนี่ย แล้วหาว่ามันถ้าเป็นระบบแบบนี้ เราจะไปหาเรื่องนี้อย่างไง ถ้าเป็นระบบแบบนี้เราจะไปหาเรื่องนี้อย่างไร ถ้าเราอยู่ในระบบแบบนี้ เราจะไปหาเรื่องนี้อย่างไง สามระบอบแต่บริหาร สถานการณ์อย่างเช่นอาเช่นโควิดก็ได้อ่ะโควิด สิบเก้า เนี่ย แล้วลองให้เด็กลองลองวิเคราะห์ซิว่าทั้งสามระบอบเนี่ยกับการ บริหารจัดการในเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวเนี่ย เด็กอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆหรือว่าครูอาจจะต้อง ทำการบ้านเยอะนิดนึงว่าทั้งสามระบอบเนี่ยถ้าบริหารอย่างเงี้ยแล้วผล ผลสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไรก็เป็นการฝึกให้เด็กได้ได้รู้จักวิเคราะห์ว่า อ๋อสถานการณ์ทุกวันนี้ที่เราเจอเป็นแบบนี้ถ้าเราอยู่ในการเมืองการปกครองแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราจะเป็นอย่างไรต่อนะครับตรงนี้ฝากไอเดียครูวิทิตต่อนะครับ ต่อมานะครับต่อมา จะเป็นอารมณ์ของด้านภาษานะครับ ซึ่งวันนี้ ครูจะสังเกตเนาะว่าผมจะทำเป็นขั้นๆเป็นกองๆแบบนี้เหตุที่ทำเป็นขั้นๆกองๆเพราะว่า เป็นไปตามชื่อคลิปวิดีโอเลยคือ Collaborative Research ก็คือร่วมมือกันทำงานวิจัยนะครับซึ่งผมมองว่าโรงเรียนสันติศึกษามีศักยภาพพอแล้วก็จะเป็นนวัตกรรมเลยว่า กลุ่มสาระเดียวกัน หรือว่าสายชั้นเดียวกันหรือว่าปัญหาเดียวกันลองมาจับมือด้วยกันแล้วทำวิจัยเรื่องเดียวกันไปพร้อมๆกัน นะครับ ในกองนี้นะครับจะเป็นเรื่องของภาษาทางนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยของครูอาซียานะครับ ภาษาอาหรับของครูนายะนะครับ การอ่านออกเสียงพินอินในภาษาจีนของครูวารุณีนะครับการอ่านภาษาอังกฤษของครูแสงจันทร์ การอ่านภาษาไทยของครูคุณัญญา อันนี้จะอารมณ์ด้านภาษาหมดเลยทั้งภาษาอาหรับภาษาจีนภาษาไทย ลองดูนะครับในปีการศึกษาหน้าลองดูในปีการศึกษาหน้าว่า เราจะจับมือด้วยกันได้ไหม ในการพัฒนา ทักษะในเรื่องของทั้งภาษาเรื่องของอาหรับเรื่องของภาษาไทยเรื่องภาษาจีน จับมือด้วยกันนะครับซึ่ง ของครูอาศิยะเนี่ยผมผมอ่านเจอเป็นคนแรกผมก็เลยคอมเมนต์ไปว่า เมื่อนักเรียนออกมาพูดแล้วหลังจากที่ใช้นวัตกรรมคือบันไดสี่ขั้นเสร็จแล้วเนี่ยออกมาพูดครูลองอัดคลิปครับครูครับเหมือนน้องอนุบาลนะแก อัดคลิปดูแล้วก็ ลองหาเวลาว่างๆเปิดคลิปนี้ให้นักให้นักเรียนดู นักเรียนในห้องหรือเพื่อนเขาเขาก็จะเห็นว่า เพื่อนเขาที่พูดเนี่ยมีจุดไหนบ้างที่ดีอยู่แล้วมีจุดไหนบ้างที่ควรจะพัฒนาต่อ นักเรียนที่พูดก็จะได้ฝึกทักษะการการพูดต่อหน้าชุมชน และในขณะเดียวกันเพื่อนๆที่นั่งฟังดูคลิป ก็จะได้ ทักษะ ด้านการสื่อสารเชิงบวก คือพูดอย่างไรเป็นการพูดในเชิงให้กำลังใจเพื่อน ได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่ง นะครับ ทั้งคนที่พูดและคนที่ดู ซึ่งตรงเนี้ยครูอาจจะมีกลุ่ม Facebook เนาะพออัดคลิปเสร็จก็โยนเข้า Facebook ดู แล้วให้เพื่อนในกลุ่มหรือในชั้นเรียนเนี่ย คอมเมนต์เชิงบวก ผมเน้นย้ำเลยนะครับ คอมเมนต์เชิงบวกในเชิงสร้างสรรค์ว่าสิ่งที่เพื่อนพูดหรือสิ่งที่เพื่อนกำลังพัฒนาเนี่ย เขามีจุดไหนบ้างที่มันดีแล้วหรือต้องพัฒนาต่อ ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นมุมมองใหม่ๆ ที่ครูอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ฝากครูทั้ง สี่ห้า ท่านนี้ลองลองคุยกัน ลองคุยกันว่าเราจะทำ